วัดห้วยมงคล ก่อตั้งขึ้นในปี พ.ศ. 2507 เดิมเป็นเพียงที่พักสงฆ์เล็กๆ ชื่อว่าวัดห้วยคด ในสมัยพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ทรงพระราชทานนามใหม่เป็นวัดห้วยมงคล ภายในวัดเป็นที่ประดิษฐานรูปเหมือนหลวงปู่ทวด องค์ใหญ่พระนามาภิไธย สก สูง 11.5 เมตร สร้างขึ้นเพื่อถวายเป็นพระราชกุศล เนื่องในวันมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ครบรอบ 72 พรรษา สาธุ สาธุ สาธุครับ